สวัสดีค่ะ พี่รุ่งจะมาเล่าประสบการณ์ในการช่วยเหลือลูกดวงเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานพี่รุ่งช่วยลูกดวงทางออนไลน์ แก้คุณไสย ขับผี และสิ่งอัปมงคลที่ถูกส่งมา กระทำน้องน้องคนนี้อยู่ประเทศเยอรมนี ก็ขอไม่เอ่ยชื่อน้องนะคะ แต่จะเล่าให้ฟังว่า ได้ช่วยน้องไป 2-3 รอบแล้ว แต่เพราะอะไรถึงไม่หายถึงไม่หยุด ไม่ใช่ไม่หายนะคะ พี่รุ่งช่วยทุกครั้งเห็นผลทุกครั้ง แล้วก็จบทุกครั้ง เพียงแต่ว่าผู้ที่กระทำเนี่ยเขาไม่ยอมหยุด ก็ยังส่งมาเรื่อยๆ ตอนแรกอ่ะ คือส่งเหมือนเป็นทำให้น้องรู้สึกว่า ให้มีศรัทธา แล้วก็คนที่ทำเนี่ยเป็นสีส้ม ไม่ใช่คนทั่วไป น้องโดน2สายนะคะ สายแรกจากอดีตพี่สะใภ้ อันนี้จบไปแล้ว สายที่2ที่ไม่ยอมหยุดก็คือสายสีส้ม ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกเสียหน้า แล้วก็ไม่พอใจที่น้องอ่ะไปกลับไทยมาก็ไม่ไปหาเขา ไม่ไปทำบุญกับเขา ไม่ไปเยี่ยมเขา 2ก็คือ เมื่อก่อนเคยทำบุญออนไลน์ได้ แต่ตอนหลังน้องเงียบหายไป เพราะน้องรู้ว่า คนนี้แหละเป็นคนทำ แล้วน้องก็หยุดติดต่อ ไม่แขวนพระ ไม่เอาอะไรที่เขาให้มาติดตัวทุกสิ่งทุกประการ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เป็นการตัด สัมพันธ์ คือน้องตัดใจไม่นับถือแล้ว เพราะเขามาแบบไม่ดี มาแบบเป็นแบบ เหมือน มิจฉาชีพเลย ก็เลยมาให้พี่รุ่งช่วยถอดถอนอาถรรพ์และสิ่งที่เขา ทำกับน้องมา ก็คือถอดถอนทางออนไลน์อย่างที่พี่รุ่งเคยเล่าให้ฟังนะคะ วิธีการของพี่รุ่งคือทำตามที่ครูบาอาจารย์แนะนำ บางคนให้สวดพระคาถาแบบนี้ บางคนสวดพระคาถาแบบนี้ แต่บางคนต้องหลายพระคาถา แล้วก็หลายวิธีการที่ต้องทำนะคะ ทำน้ำมนต์ให้ดื่มและอาบ ให้อาบเองที่บ้านของเขานั่นแหละ ที่ต่างประเทศนะคะ ส่วนของน้องคนนี้ ทำสำเร็จทุกครั้ง หลุดทุกครั้ง หายทุกครั้ง แต่ครั้งล่าสุดปัจจุบันเนี่ย ที่เมื่อวานที่ได้ช่วยน้องเนี่ย กลายเป็นว่า สีส้มท่านเนี้ย ส่งเป็นประเภทปอบมา ไม่ใช่ผีธรรมดาเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนใช้ผีตายโหง ใช้ผีที่เขาเลี้ยงไว้ แล้วเพื่อมาอยู่ประจำที่บ้านของน้อง อยู่ประจำกับน้อง แล้วก็บังคับให้น้องใส่พระหรือตะกรุดอันนี้ไว้เป็นประจำ ซึ่งน้องได้ถอดทิ้งหมดแล้ว สิ่งที่ท่านสื่อมาอะไรมา แล้วเราก็จัดการปลดปล่อยผีและวิญญาณต่างๆเหล่านั้นน่ะ ให้เขาไปสู่ภพภูมิของเขา ผีบางประเภท วิญญาณบางประเภท โมทนาบุญกับเรา แล้วเปลี่ยนภพภูมิไปเป็นเทวดานางฟ้าได้ แต่ผีบางประเภทที่มีวิชาอาคม ก็ต้องลงนรกตามบุญและกรรมที่เขาทำมาเช่นเดียวกันนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่น้อง ดีใจมากอยากจะเล่าให้พี่รุ่งฟังบอกอาจารย์ หนูไปเห็นแม่หนูตามที่อาจารย์แนะนำแล้ว ตอนนั้นน่ะน้องมาดูดวงแล้วก็ตรวจดวงชะตาปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วน้องตรวจดวงชะตา ถามถึงคุณแม่ที่เพิ่งเสียไปประมาณ 4-5 ปีประมาณนี้นะคะ พี่รุ่งเลยบอกว่าคุณแม่ของน้องยังอยู่สำนักพญายมรอสอบสวนค่ะ ยังไม่ได้สอบสวน ถ้าหนูทำบุญตอนนี้ช่วยส่งคุณแม่ไปสวรรค์ก่อนได้นะ ทำบุญให้ถึงที่สุด แล้วก็สามารถส่งกระแสบุญเนี่ยให้ท่านได้เต็มที่ แล้วก็สามารถ ไปได้โดยไม่ต้องรอสอบสวนอีกแล้ว แล้วน้องก็เลยฝากให้พี่รุ่งช่วยทำให้ พี่รุ่งก็สร้างเมืองพระนิพพานให้ ถวายสังฆทานที่มีผ้าไตรครบ กับวัดท่าซุงนะคะ แล้วก็อุทิศเจาะจงให้คุณแม่ชื่อคุณแม่เลย แล้ววันที่ทำบุญให้คุณแม่พี่รุ่งก็ขออาราธนาท่านปู่พญายมราชนะคะ อันนี้ไม่ได้อวดตัวหรือไม่ได้อะไรพี่รุ่งทำเป็นประจำ พี่รุ่งสามารถส่งดวงจิตวิญญาณไปเยอะมากประมาณ 300,000 ละ ที่เป็นทหารเก่าในอดีตถึงปัจจุบันที่หน้าที่ที่พี่รุ่งต้องทำต้องส่งให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นนะพี่รุ่งทำจนเรียบร้อย แล้วจนปัจจุบันนี้ลูกดวงพี่รุ่งหลายคนที่คุณพ่อคุณแม่เสียไปแล้วอยากจะทำบุญแบบไหนให้ท่านให้เจาะจงให้ท่านโดยที่ไม่ให้ท่านต้องทุกข์ทรมาน ไม่ต้องสอบสวน ไม่ต้อง ไปนรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็มาปรึกษาซึ่งพี่รุ่งก็ให้คำตอบแล้วก็ ทุกคนก็ขอบคุณกลับมาทั้งนั้นเลย แล้ววันนี้น้องคนนี้เขาไปเห็นคุณแม่ของเขาด้วยตัวของเขาเอง วันนั้นพี่รุ่งทำบุญให้พี่รุ่งเจาะจงให้ท่านเสร็จแล้วท่านก็กลายเป็นนางฟ้าอยู่ดาวดึงส์นะคะ ก็บอกน้องไปว่าคุณแม่อยู่ดาวดึงส์แล้วนะ ไม่ต้องรอสอบสวนแล้ว พี่รุ่งก็กราบขอบพระคุณที่ท่านปู่พญายมราชและท่านลุงบัญชี แล้วก็ท่านผู้เกี่ยวข้องทุกพระองค์ที่เมตตาสงเคราะห์อนุเคราะห์พี่รุ่ง แล้วก็ให้พี่รุ่งได้ช่วยดวงจิตวิญญาณที่เกี่ยวเนื่องกับคนที่บุคคลที่พี่รุ่งช่วยเหลือนะคะ พอน้องไปเห็นคุณแม่ น้องบอกว่าน้องไปด้วยความยากลำบาก น้องต้องเดินวนเขาขึ้นไป น้องต้องเริ่มต้นจากจตุมหาราช แล้วก็เดินวนไปตามที่คนที่ไม่ได้ผ่านการฝึกจิตมาตั้งแต่ต้นนะคะ ต้องไปยากมากค่ะอาจารย์ หนูไป แต่หนูไปเห็นคุณแม่แล้วคุณแม่เป็นสาวแล้วก็สวยมาก ตามที่อาจารย์บอกทุกอย่างเป๊ะเลย พี่รุ่งก็ดีใจด้วย แล้วก็ดีใจที่น้องได้เห็นด้วยตาตัวเองว่าสิ่งที่พี่รุ่งทำให้อะ ไม่ใช่หลอกลวง ไม่ใช่แหกตา <laughs> นะคะ พี่รุ่งจริงๆอยากให้ทุกท่านที่ให้พี่รุ่งช่วยเหลือนะ พี่รุ่งอยากให้ได้สัมผัสด้วยตัวเอง อยากให้พวกคุณรู้เอง จริงๆพี่รุ่งอยากให้พวกคุณปฏิบัติเพื่อให้เห็นให้รู้ จะได้ไม่มีใครหลอกได้ การไปเคารพนับถือใครหรือนับถือใครเป็นครูบาอาจารย์ก็อยากจะให้ตรวจด้วยตัวเองว่าอ๋อองค์นี้จิตท่านใสจังเลยองค์นี้จิตดำจิตหมองหม่นจิตแดงอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้รู้ด้วยตัวเองจะได้เลือกเนื้อนาบุญในการปฏิบัติในการทำบุญนะคะอันนี้พี่รุ่งไม่ได้ปรามาสพระรัตนตรัยนะแต่ว่าทุกวันเนี้ย ที่มาเป็นแบบ สายดำก็ค่อนข้างเยอะอันนี้เป็นความเศร้าของจิตแต่ว่ามันห้ามไม่ได้เพราะว่าจิตแต่ละคนที่เข้ามาในเขตพระพุทธศาสนามีเป้าหมายไม่เหมือนกันบางคนก็หวังในลาภสักการะซึ่งอันนี้คือ มันเป็นเรื่องที่เราเศร้าใจนะแต่ว่าก็ รับได้ตรงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า ศาสนาของตถาคตก็จะพังด้วยรูปของตถาคตเองแต่ว่าก็เหลือเวลาอีก 2,000 กว่าปี แต่ใดๆแล้วเราปฏิบัติให้ถูกทางแล้วก็ไป สู่เป้าหมายของเราให้ถึงที่ที่ดีๆดีกว่านะคะอย่างน้อยไปค้างสวรรค์ค้างที่พรหมถ้ายังไม่ถึงนิพพานเพียงใดก็ขอค้างอยู่แบบนี้แล้วขอต่อเลยไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างแล้วก็มีพี่ๆหลายท่านที่บอกว่าไปเจอเพจที่ ทำให้คนบรรลุพระโสดาบันได้สกิทาอนาคาถึงอรหันต์ได้อันนี้พี่รุ่งได้ทำคลิปแนะนำไปแล้วก็ขอให้พิจารณานะคะใช้สติปัญญาในการพิจารณา พระอรหันต์ท่านมาเทศสอนเราไว้เยอะแยะมากมายนะคะหลายๆสายอย่างของพี่รุ่งนับถือพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงพ่อได้สอนไว้ ทุกแบบทุกรูปแบบฟังง่ายเข้าใจง่ายพี่รุ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีพี่ๆหลายๆท่านส่วนมากกลุ่มเนี้ยเขาจะเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นวัยเกษียณ นะคะจะได้มีกำลังในการทำบุญมากแล้วก็มีศรัทธาอยู่แล้วเราต้องการที่จะบรรลุเป้าหมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้เลือกด้วยนะคะส่วนเรื่องของน้องที่พี่รุ่งช่วยเมื่อวานน้องก็หายเป็นปกติแล้วก็ จับปอบไปเรียบร้อยด้วยบารมีของคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตาสงเคราะห์นะคะแล้วก็เทวดาทั้งหลายที่ผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายที่มาช่วยงานให้พี่รุ่งได้สำเร็จตามเป้าหมาย ค่ะวันนี้นำเรื่องราวเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวพี่รุ่งจะมาเอาเรื่องราวที่ผ่านการช่วยเหลือน้องๆหลายคนมาฝากอีกนะคะถ้าเป็นประโยชน์ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่รับฟังค่ะสวัสดีค่ะ